สวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 254 นะครับก็แป๊บเดียวนะจะจบเดือนพฤศจิกายนอีกแล้วนะครับผมเหลืออีก 1 เดือนก็จะจบปี 2564 ก็จะเข้าสู่ในส่วนของปีหน้านะครับก็คือปี 2565 นั่นเองนะครับผมไวมากนะครับวันนี้มีข้อมูลมาอัปเดตทางด้านของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งมีความคืบหน้าที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เคาะแล้วใช้บัตรประชาชนแทนบัตรคนจนรอบใหม่นะ น่าสนใจนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยบัตรประชาชนก็ต้องบอกว่าพัฒนาแล้วก็รองรับจะมีข้อมูลนะครับเหล่านี้ที่เป็นสวัสดิการเนี่ยนะครับพร้อมกับการใช้งานนะผ่านโครงการครับหลายๆโครงการที่ผ่านมาซึ่งก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับขอบคุณข้อมูลครับฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับแบ่งปันข้อมูลกันนะครับสันติเคาะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนครับที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับนั่นคือต้นปี 2565 นั่นเองพร้อมสั่งครับสสค.เร่งพิจารณา วงเงินรายได้ครัวเรือนครับที่จะนำมาใช้คำนวณรับสิทธิ์เบื้องต้นเนี่ยนะครับไม่เกิน 200,000 บาทนะกำชับทุกฝ่ายเร่งทำงานหวังมอบนะครับให้เป็นของขวัญประชาชนปีใหม่นี้ นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่หลายท่านก็ติดตามความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยหลังจากการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจรากฐานและสังคมว่า ในการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นเนี่ยนะครับที่ประชุมมีมติเห็นชอบนะครับให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะแบบอเนกประสงค์แบบใหม่นะหรือเรียกว่าสมาร์ทการ์ดนะถ้ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีแบบสมาร์ทการ์ดซึ่งนะครับผมสามารถที่จะแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับนะก็หลายท่านเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าความกังวล ถ้ามีการเปิดหรือนะครับมีการไปสมัครใหม่ซึ่งด้วยสถานการณ์เนี่ยมันก็ไม่ปกติอยู่แล้วถูกไหมครับเนี่ยก็มีโอกาสที่จะนะนำมาสู่เรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจให้กับทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ยวิเคราะห์พิจารณาใช่ไหมครับเฮ้ยว่าเราจะทำอย่างไรดีซึ่งแน่นอนครับหลายๆคอมเมนต์ของประชาชนก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับผ่านบัตรประชาชนซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดซึ่งรุ่นนี้เนี่ยโอ้โหนะครับรองรับนะครับในเรื่องของโครงการเหล่านี้ได้สบายมากนะครับนอกจากนี้ครับที่ประชุมยังเห็นชอบนะให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับไปพิจารณาหลักเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆนะครับให้รอบคอบอีกครั้งเพื่อช่วยเหลือนะครับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับให้ตรงจุดมากที่สุดอันนี้ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าคำถาม ที่หลายท่านก็ยังติดตามกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะ เพราะว่าหลักเกณฑ์นะครับแล้วก็เงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นการบ่งชี้ถูกไหมครับว่าเฮ้ยใครผ่านใครไม่ผ่านใครได้สิทธิ์ใครไม่ได้สิทธิ์นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็ต้องรอบคอบเพื่อช่วยเหลือนะครับผมนะให้ตรงจุดอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับโดยเบื้องต้น ได้กำหนดกฎเกณฑ์นะรายได้ครัวเรือนที่จะนำมาคำนวณสิทธิ์เนี่ยคือไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีนะครับจากเดิมเนี่ยใช้เพียงรายได้ส่วนบุคคลถูกไหมฮะที่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ขยับนะครับเขาเรียกว่ากว้างขึ้นมาอีกนะครับก็คืออยู่ในช่วงของ 200,000 บาทต่อปีนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเขามองที่เป็นรายบุคคลถูกไหมฮะที่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีก็ว่ากันนะเดี๋ยวค่อยดูความคืบหน้ากันมาเป็นระยะระยะกันนะครับซึ่งมีตัวอย่างที่น่าสนใจนะคำนวณรายได้ครัวเรือนอันนี้มาแน่นะฮะในรูปแบบของการคำนวณรายได้ครัวเรือนเนี่ยนะครับยกตัวอย่างหนึ่งครอบครัวนี้นะครับมาดูกันนิดนึงสามีนะครับมีรายได้นะครับนะ 150,000 บาทอันนี้คือคนแรกคนที่2คือภรรยามีรายได้ 50,000 บาทเมื่อนำมารวมกันแล้วก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 150,000 บวก 50,000 ก็เป็น 200,000 บาทต่อปีอันนี้นะครับถือว่าไม่เข้าเกณฑ์นะครับแต่หากครอบครัวนี้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี 1 คนถูกไหมนะครับเมื่อนำรายได้ของสามีและภรรยารวมกันนะครับเหมือนเดิมฮะก็คือ 200,000 นะครับแล้วตัวหารเนี่ยซึ่งมีบุตรหรือมีลูก1คนถูกไหมจะหารเพิ่มเติมก็คือหาร3ก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกจะทำให้เหลือรายได้ตกคนละ 66,666 บาทต่อปีนะครับก็จะถือว่าภรรยาเข้าเกณฑ์นะครับเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนทำไมถึงเป็นภรรยาล่ะเนื่องจากนะครับภรรยาเนี่ยมีรายได้ 50,000 บาทอันนี้เป็นต้นอายุมากกว่า 18 ปีนะครับจึงมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับขณะที่นะครับนะคุณพ่อเขามีรายได้เกินเนาะแล้วก็ลูกเนี่ยอายุยังไม่ถึงถูกไหมฮะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์2คนนี้นะครับก็ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์นะในการได้รับสิทธิ์อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างเพราะนั้นลองดูนิดนึงนะท่านลองประเมินตัวเองนะครับว่าเฮ้ยลองเอามารวมกันดูซินะในรูปแบบของการเอาครอบครัวมารวมกันเสร็จปุ๊บแล้วก็หารนะครับนะจำนวนนะที่สมาชิกของเราที่อยู่ในครัวเรือนนั้นนะครับหารออกมาแล้วก็เช็คดูว่านะครับคนแรกเนี่ยมีเขาเรียกว่าการได้รับเนี่ยเกินหรือเปล่าถูกไหมฮะแล้วก็ลูกอายุถึงไหมอันนี้ก็ลองมาดูกันนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะซึ่งก็ต้องบอกว่าทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ยเขามีความตั้งใจนะอยากให้แล้วเสร็จภายในปีนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นก็เหลือเวลาก็ประมาณเดือนนิดๆนะครับเพื่อตั้งใจเนี่ยอยากจะมอบของขวัญปีใหม่ ให้กับประชาชนนะครับซึ่งที่ประชุมเนี่ยก็ย้ำให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับไปตรวจสอบหลักเกณฑ์และข้อจำกัดต่างๆตามข้อเสนอแนะนะครับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้นะครับนะมาร่วมกันแล้วก็หารือกันอีกครั้งหากได้ข้อสรุปร่วมกันอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับก็จะนำเสนอนะครับต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับโดยเร็วที่สุดนะอันนี้คือคุณสันติกล่าวไว้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลความคืบหน้าที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับขณะที่คุณสมบัตินะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดิมนะคือเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ไม่มีหรือมีสินทรัพย์ทางการเงินได้แก่เงินฝากธนาคารสลากออมสินฉลากธกส.พันธบัตรตราสารหนี้รวมกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับไม่เกิน 100,000 บาท ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับต้องไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมายถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินจะต้องมีบ้านหรือทาวน์เฮาส์นะครับพื้นที่ไม่เกิน25ตารางวาส่วนห้องชุดนะครับต้องมีพื้นที่ไม่เกิน35ตารางเมตรนะครับส่วนกรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรจะต้องมีที่ดินไม่เกิน10ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน1ไร่อย่างนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลแอบๆนะครับแสดงแบ่งปันจากทางด้านของคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับภาพประมาณแบบนี้เลยนะเอาละเดี๋ยวยังไงความคืบหน้านะครับแล้วก็รายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับเราก็ติดตามอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะสำหรับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ให้กับประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์แล้วก็ตรงจุดนะครับตามที่กระทรวงการคลังตั้งใจไว้นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลนะครับความคืบหน้าเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นบทสรุปนะครับในส่วนของความชัดเจนในคลิปนี้หรือเนื้อหาในส่วนของคลิปนี้ก็ว่ากันแน่นอนว่าใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแน่นอนนะครับผมส่วนในเรื่องของปีกย่อยในเรื่องของรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการคำนวณรายได้อันนี้ก็ชัดเป็นจุดที่2ก็คือการใช้รายได้นะครับเฉลี่ยต่อครัวเรือนดูว่านะครับ1ครอบครัวนี้มีกี่ท่านลองหารกันดูนะครับเอารายได้ต่อปีบวกบวกกันนะตามจำนวนคนที่มีหารด้วยจำนวนคนที่มีครั้งหนึ่งก็จะออกมาว่านะครับนะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมตัวเลขที่แง้มมานะครับก็ไม่เกิน 200,000 นะในเรื่องของเฉลี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันชัดจริงแน่นอนขนาดไหนอย่างไรแต่ไฮไลท์สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าจะพยายามให้เสร็จสิ้นในเรื่องของเงื่อนไขให้ชัดเนี่ยภายในปีนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามข้อมูลกันแน่นอนครับ ในเรื่องของนะครับผู้ที่ต้องการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ในต้นปี 2565 นี้นะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ต้องล่ำลาไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ